สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการทำ transition อีกสักหนึ่งรูปแบบนะครับ transition ที่เราจะมาทำในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น transition ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น transition แบบเหมือนเป็นสามเหลี่ยมเป็นลูกศรเลื่อนลงมาอย่างนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับโดยทั้งหมดเราจะทำในโปรแกรม After Effects นะครับจะทำไงไปลองดูกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังอยากได้ข้อความสวยๆ ไว้ใช้ในคลิปวิดีโอของเราแบบยูทูบเบอร์ดังๆนะครับ ผมมีไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์มาแนะนำนะครับ ไฟล์เทมเพลตแบบนี้จะเป็นไฟล์สำเร็จรูปที่มีลูกเล่นและ transition ต่างๆ มาพร้อมในตัวแล้วนะครับ วิธีใช้งานก็ง่ายๆเลยครับ เพียงแค่ลากมาลงไทม์ไลน์แล้วแก้ไขข้อความ หรือเพื่อนๆอยากจะแก้ไขรูปแบบเองก็สามารถทำได้ทั้งหมด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้ติดต่อมาที่ผมได้ทุกช่องทาง หรือดูรายละเอียดทั้งหมดที่ใต้คลิปนี้นะครับก็สำหรับ transition ในคลิปนี้นะครับมีเพื่อนๆถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับอยากให้ผมมาทำคลิปสอนนะครับว่าเราจะทำให้เหมือนเป็นสามเหลี่ยมเป็นลูกศรอะไรเงี้ยให้มันซ้อนกันแล้วเลื่อนลงมาอย่างเงี้ยจะทำยังไงนะครับวิธีการทำก็ไม่ยากเลยครับก็เดี๋ยวไปลองดูที่โปรแกรม After Effects กันเลยนะครับมาที่โปรแกรม After Effects ครับมาถึงให้เพื่อนๆสร้าง composition ขึ้นมาสักหนึ่งอันครับก็คือกดที่ new composition ตรงนี้นะผมจะทำเป็น 4K ไปเลยแล้วกันผมทำ 4K ไปเลยคลิปนี้ผมทำ 4K แล้วแล้วก็ตั้งชื่อ composition ก็คือตั้งชื่องานของเราอ่ะเราจะตั้งว่าอะไรดีอ่ะผมตั้งว่าชื่อนี้ไปแล้วกันก็กดโอเคแล้วก็ frame rate ผม 30 แล้วก็ duration ผมสัก 10 วิตรงนี้ก็โอเคแล้วกดโอเคได้เลยพอมาได้หน้าตาอย่างนี้เราใช่ไหมให้เพื่อนๆทำการย่องานของเราลงไปโดยการเลื่อนลูกกลิ้งที่เมาส์ครับมันก็จะเป็นการย่อลงไปอย่างนี้นะแล้วก็ผมจะให้เพื่อนๆมาเปิดตรงเหมือนเป็นตารางอ่ะให้เพื่อนๆกดตรงนี้นะ Choose Grid and Guide Option ตรงนี้นะกดมาแล้วก็ให้เพื่อนๆเลือกคำว่าเราลองเลือกดูก่อนก็ได้ลองเลือกคำนี้ดูนะ proportional grid เนี่ยให้เพื่อนๆกดเลือกตรงนี้นะเลือกตัวนี้ proportional grid ไอตารางตัวนี้เนี่ยผมก็จะเอาไว้แบบเหมือนเป็นไกด์ว่าเราจะวาด shape ขึ้นมาให้มันตรงกลางอะไรยังไงอะไรประมาณนี้นะก็เอามาเป็นไกด์สักเล็กน้อยนะพอเราเปิดตารางแล้วเนี่ยผมก็จะให้เพื่อนๆสร้างเป็นเหมือนเป็นสามเหลี่ยมแล้วกันเราจะสร้างเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมาเพื่อจำลองให้เป็นเหมือนเป็นลูกศรลงมาอย่างนี้แล้วกันนะก็ให้เพื่อนๆมาที่ Pen Tool ตรงนี้นะกดไปแล้วก็ให้เพื่อนๆมาปรับตรง fill นะครับตรง fill เราจะใส่เป็นสี ถ้าเกิดของใครเป็นขีดแดงอย่างนี้ก็คือจิ้มที่ตรงนี้ได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดของใครเป็นสีเนี่ยก็จิ้มเปลี่ยนสีได้เลยนะเดี๋ยวผมจะเปิดสีของผมก่อนละกัน ผมจะเอาสีนี้ละกันผมจะเอาสีนี้ ผมก็เลือกสี เอาสีไปจิ้ม ก็คือเพื่อนๆสามารถเลือกสีกันได้เลยนะ ผมก็กดโอเค แล้วก็ตรง stroke นะครับ จิ้มตรงคำว่า stroke ขึ้นมานะ แล้วก็เลือกคำว่า none นะ เราจะไม่ใส่ stroke มันนั่นเอง แล้วการวาดนะครับก็คือจิ้มทีแรกเนี่ยให้เพื่อนๆจิ้มไปตรงเส้นกลางเนี่ย เส้นกลางก็คือเส้นนี้นะ เส้นกลางสุดก็จิ้มไปนะครับ จิ้มไป ผมจะจิ้มไปประมาณตรงนี้ ปึ๊บ จิ้มตรงกลางไปเสร็จเนี่ย เราอาจจะย่อไปอีกก็ได้ก็คือซูมเอาออกไปอีก จิ้มจุดที่2เนี่ย ผมจะจิ้มออกมาทางซ้ายมือด้านนี้นะ ก็คือเราจะจิ้มให้มันเลยด้านบนตรงนี้ออกไปนะ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะจิ้มให้มันเป็นสามเหลี่ยมแหลมขนาดไหน ผมก็จะไว้สัก ลองดูก่อนประมาณนี้ โอเคไหม ถ้าโอเคแล้วเราก็จิ้มอีกจุดหนึ่งเนี่ยเราก็จิ้มมาอีกฝั่งหนึ่งจริงๆเนี่ยเราจิ้มไปก่อนก็ได้แล้วเราเอาแค่คร่าวๆก่อนก็ได้นะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาดึงทีหลังก็ได้ให้มันแบบให้มันโอเคอะแต่ตอนจิ้มจุดที่3ตอนนี้เนี่ยให้เพื่อนๆกดชิปค้างไว้ด้วยนะกดชิปค้างเวลาจิ้มเนี่ยมันก็จะจิ้มแล้วมันจะเป็นแบบเส้นตรงอย่างนี้นะพอจิ้มจุดที่3ได้แล้วเนี่ยเราก็มาจิ้มจุดสุดท้ายก็คือจุดบรรจบของมันนะจุดบรรจบก็คือจุดแรกเลยให้มันบรรจบกันปุ๊บ แล้วเราก็ซูมขึ้นมาดูนะเราซูมขึ้นมาดูว่าจะให้มันเป๊ะเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูช่องว่างที่เราวาดทีแรกเนี่ยช่องเนี้ยมันเท่ากับช่องฝั่งนี้ไหมถ้าเกิดมันไม่เท่าเนี่ยเพื่อนๆก็ลองเลื่อนดูลองเลื่อนตรงนี้ดูเลื่อนไปทางซ้ายนิดนึงเนี่ยครับลองเลื่อนดูตอนเลื่อนเนี่ยเพื่อนๆกดชิปค้างไว้ด้วยนะมันก็จะได้ตรงอย่างนี้ เราลองเลื่อนดูผมก็จะเลื่อนให้ช่องนี้มันเท่ากับช่องนี้มันก็จะหมายความว่าขนาดมันก็จะสองฝั่งเท่ากันแล้วนะแต่ฝั่งนี้ผมว่ามันยังใหญ่กว่าฝั่งนี้นิดนึงนะผมก็จะซูมเอาออกไปอีกแล้วผมก็จะเลื่อนตรงนี้ออกไปทางขวามือนิดนึง นี่ครับเพื่อนๆลองเลื่อนดูได้นะ ถ้าอย่างเงี้ยมันก็กว้างไปใช่ไหมเราก็ต้องเอาให้มันใกล้เคียงกันทั้ง2ตารางก็คือเราจะใช้ไอ้ตารางของมันเนี่ยคอยยึดเป็นเหมือนเป็นไกด์อ่ะผมว่าผมโอเคแล้วกับระยะสามเหลี่ยมที่ผมวาดมาประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเราซูมขึ้นมาดูไอ้เส้นเนี้ยมันเหมือนจะไม่ตรงใช่ไหมจริงๆเนี่ยมันไม่ตรงอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะเพราะว่าเราใช้งานมันแค่ในส่วนตรงนี้สามเหลี่ยมตรงนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ตรงแล้วใช่ไหมของผมเนี่ยเมื่อกี้ผมเลื่อนแล้วผมไม่ได้กดชิปมั้งผมก็จะเลื่อนขึ้นไปนิดนึงจริงๆไม่มีผลหรอกแต่คือผมอยากให้มันเป๊ะแค่นั้นแหละ เราก็เลื่อนไปให้มันตรง ตอนเราเลื่อนเนี่ยเราลองสังเกตดูช่องนี้ให้มันยังคงของมันอยู่ไว้นะให้มันเท่าเดิมของมันเนี่ยใกล้เคียงเงี้ยใกล้เคียงกันผมว่าโอเคแล้วระยะนี้ผมชอบใจแล้วแล้วก็พอเราได้อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราปิดตารางไปเลยเพราะว่าตารางเราจะใช้วาดแค่ทีแรกแล้วเราก็ไม่วาดอีกแล้วเราก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็กดตัว V ที่คีย์บอร์ดแล้วก็ซูมขึ้นมาเราได้สามเหลี่ยมของเราแล้วใช่ไหมพอได้สามเหลี่ยมอันแรกขึ้นมาแล้วนะให้เพื่อนๆกดที่ Shape Layer 1นะครับแล้วก็กด Ctrl D ขึ้นมานะครับกด Ctrl D ขึ้นมาเพื่อ Duplicate มันขึ้นมาอีกตัวหนึ่งพอเรา Duplicate ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆกดตัว P ที่คีย์บอร์ดนะเราจะทำการเลื่อนมันขึ้นไปไอตัวที่เรา duplicate มันขึ้นมาตัวนี้เนี่ยเราจะทำให้มันเหมือนเป็นแบบให้มันมา match กันอะ match กันหมายถึงว่าให้มันตัดในส่วนนี้ให้มันดูเหมือนเป็นสามเหลี่ยมอ่ะเพื่อนๆเลื่อนขึ้นไปก่อนนะเลื่อนขึ้นไปสักระยะประมาณนี้แล้วกันอ่ะให้มันเว้นประมาณนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่ track matte ตรงเนี้ยมันจะมี track matte ถ้าเกิดใครไม่มีนะคลิกขวานะครับแล้วก็คอลัมน์นะแล้วก็มาที่คำว่าโหมดนะให้เพื่อนๆมาคำว่าโหมดนะถ้าเกิดใครไม่มีไอ track matte ตรงนี้เนี่ยเปิดมาไม่มีใครไม่มี track matte มาตรงคำว่าคอลัมน์แล้วก็โหมดนะเห็นไหมถ้าเกิดผมปิดไปเนี่ยมันก็ไม่มีถ้าเกิดใครไม่มีก็กดคำว่าโหมดนะมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้มีทั้งโหมดแล้วก็ track matte ตัวนี้ขึ้นมาแล้วตอนนี้เราจะมี2ตัวแล้วใช่ไหมให้เพื่อนๆครับเลือกตรงคำว่า none ของตัว shape layer 1นะ shape layer 1คือตัวหลักของเราเราจะให้ไอ shape layer 2เนี่ยมันเป็นตัวตัดให้เป็นสามเหลี่ยมนะให้เพื่อนๆอยู่ที่ shape layer 1นะครับแล้วก็มาที่คำว่า none นะแล้วก็เปลี่ยนจากไอ no track matte เนี่ยเปลี่ยนเป็น alpha invert Match Shape Layer 2 นะ ก็คือเลือกอันที่ 2 ตัวนี้นะ กดไปเลย พอกดไปปุ๊บเนี่ย ไอตัว Shape Layer 2 เนี่ย มันเหมือนเป็นตัวกินไอตัว Shape Layer 1 ไปแล้วนะ มันก็จะทำให้เป็นเหมือน shape ทรงลูกศรแนวนอนวิ่งลงอย่างนี้นะ ก็เท่ากับว่าไอ shape ตัวหนึ่งเนี่ยของเราเนี่ยไอลูกศรตัวหนึ่งเนี่ยเราจะใช้ถึง2 layer อย่างนี้นะ แล้วไอ shape layer 2เนี่ยที่มันเอาไว้กินพื้นที่อันเนี้ยเป็นกินพื้นที่หายไปเนี่ยเรายังสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้อยู่นะนี่ครับเพื่อนๆถ้าเกิดชอบแบบให้มันเล็กหน่อยอย่างเงี้ยก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะหรือใครจะมาปรับขนาดตอนหลังอะไรยังไงก็ได้นะแต่ผมจะเอาไว้สักประมาณขนาดนี้แล้วกันอ่ะผมจะไว้ประมาณขนาดนี้แล้วพอเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมเราจะจับให้ตัว shape layer 2 นี้เนี่ยมันมาลิงก์กับไอตัว shape layer 1 เวลาเราเลื่อน shape layer 1เนี่ยไอตัว layer 2เนี่ยมันก็จะได้ไปด้วยกันนะมันจะได้แบบเวลาเราเลื่อนเนี่ยไม่ใช่ว่าไอตัว layer 1เนี่ยมันไปตัวเดียวนะอย่างเงี้ยมันไปตัวเดียวแต่ถ้าเกิดเราจับลิงก์มันเนี่ยไอตัวที่มันกินด้วยกันเนี่ยมันก็จะได้ไปพร้อมกันนะอ่ะวิธีการทำเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับก็คือตรงเนี้ยมันจะมี parent and link เนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นเชือกตรงเนี้ย parent pick whip เนี่ยให้เพื่อนๆจิ้มค้างนะจิ้มค้างแล้วดึงมาใส่ในตัว shape layer 1 อย่างนี้นะจิ้มค้างแล้วมาวางปุ๊บไอตัวด้านหลังเนี่ยมันก็จะเขียนว่าไอตัว shape layer 2เนี่ยมันทำการลิงก์กับ shape layer 1 แล้วนะนี่ฮะมันขึ้นเลือก layer นี้อยู่ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆทำการเลื่อนหรือทำการอะไรเนี่ยไอตัว layer 2เนี่ยมันก็จะทำตาม layer 1นั่นเองนะเดี๋ยวผมจะลองเลื่อนดูนะลองเลื่อนตำแหน่งดูนะนี่ครับ ถ้าเกิดเราเลื่อนเนี่ยมันก็ไปด้วยกันแล้วนะนี่ อย่างนี้นี่เองเห็นไหมมันไปด้วยกันแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ลิงก์เนี่ยไอตัว layer 2เนี่ยมันก็ยังกินพื้นที่ของมันอยู่อย่างเงี้ยแต่ไอตัว layer 1ถ้าเกิดเราเลื่อนเนี่ยมันก็จะห่างออกไปเรื่อยๆนั่นเองนะแต่ตอนนี้มันไปด้วยกันแล้วเห็นไหมมันไปด้วยกัน นี่แหละวิธีการทำของมันพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมอันนี้คือคู่แรกเนี่ยคู่แรกไอตัวลูกศรอันนึงเนี่ยมันก็จะมีถึง2อัน2 layer อย่างนี้ใช่ไหมพอเราได้อันแรกเนี่ยก็ให้เพื่อนๆกดลากคุมทั้ง2ตัวนะแล้วก็เราจะก๊อปขึ้นไปอีกคู่หนึ่งเราจะก๊อปขึ้นไปอีกคู่หนึ่งก่อนก็คือให้เพื่อนๆลากคุมทั้งหมดนะแล้วกด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V อย่างเงี้ยพอวางคู่ด้านบนอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมให้เพื่อนๆทำการกดที่ตัว Shape Layer 3เนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดทำความเข้าใจกับมันเนี่ยมันก็จะเป็นคู่ๆอย่างเงี้ยใช่ไหมอันนี้ก็คือคู่มันอันนี้จะเป็นอีกคู่หนึ่งมันก็จะเป็นไอตัวล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวหลักให้เพื่อนๆทำการเปลี่ยนสีได้เลยนะผมจะเปลี่ยนสีเป็น สีน้ำเงินแล้วกันเพื่อนๆก็กดตรง fill ด้านบนได้เลยนะกดที่ตัว layer มันเนี่ยแล้วกดตรง fill ด้านบนเพื่อนๆก็เปลี่ยนสีได้เลยผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีนี้แล้วกันฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน แล้วก็กดที่ Shape Layer 3เนี่ยกดตัว P ขึ้นมานะแล้วก็ทำการเลื่อนได้เลย เนี่ยครับ เห็นไหม ทำการเลื่อนหรือเราจะกดที่ Shape Layer 1แล้วกดตัว P ก็ได้แล้วเราก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาอย่างนี้เราจะเลื่อนให้มันชนกันนั่นเองนะอย่างนี้ ชนกันปุ๊บ ชนกันยัง อีกนิดนึง ชนกันแล้ว พอชนกันแล้วเนี่ยเราก็จะทำอีกอันหนึ่งนั่นเองนะ เราก็จะ Copy ขึ้นมาอีกอันหนึ่งใช่ไหมก็ให้เพื่อนๆกดที่ตัว Shape Layer 3 แล้วก็ 4 ใช่ไหมแล้วเราก็กด Ctrl C Ctrl V ขึ้นไปวางไปอีกตัวหนึ่งแต่เวลาวางเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะว่าไอตัว layer เนี่ยมันวางถูกตำแหน่งของมันไหมอย่างเช่นตอนนี้ไอตัว 5 กับตัว 6 เนี่ยมันวางเหมือนมันวางผิดตำแหน่งใช่ไหมก็ให้เพื่อนๆลองลากลงมานะเห็นไหมลองลากลงมาสมมุติถ้าเกิดผม Ctrl Z กลับไปเนี่ยตอนนี้มันวางเหมือนไอตัว layer 6เนี่ยมันควรจะอยู่ด้านล่างใช่ไหมเพราะว่าเพื่อนๆลองดูไอตัวตา layer 6เนี่ยมันถูกเปิดอยู่ด้านบนนะเราต้องลากลงมาด้านล่างอย่างนี้ พอลากมาด้านล่างอย่างเงี้ยโอเคแล้ว อันนี้สำหรับบางคนนะ แต่ถ้าเกิดบางคนเป็นเหมือนผมเนี่ยก็ลองเลื่อนดูนะเดี๋ยวผม Ctrl Z กลับไปให้หมดเลย ก่อนที่เราจะ Copy ปึ๊บ หรือใครจะลองกด Ctrl D ก็ได้ ถ้าเกิดใครอยู่ที่ Shape Layer 3 กับ Layer 4 เนี่ยลองกด Ctrl D ถ้าเกิดเรากด Ctrl D ขึ้นมาเนี่ยมันก็โอเค มันก็เด้งขึ้นมาด้านบนอย่างนี้โอเคแล้วเรากด Ctrl D ก็ได้ถ้าเกิดใครไม่อยากกด Ctrl C Ctrl V ใช่ไหมเรากด Ctrl D ขึ้นมามันก็จะ duplicate ขึ้นมาเหมือนกันนั่นแหละพอได้อย่างเงี้ยโอเคแล้วเราก็ไม่ต้องไปปรับอะไรมัน แล้วเราก็มากดที่ Shape Layer 5 ใช่ไหมเปลี่ยนสี แล้วก็จิ้ม ผมจะเอาสีเข้มๆตัวนี้ ปึ๊บกดโอเค พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมให้เพื่อนๆกดที่ Shape Layer 5 กดตัว P ที่คีย์บอร์ด เวลาเราจะทำอะไรก็ช่างเนี่ย ตอนนี้ไอตัวลอยๆเนี่ยก็คือตัวที่ 2 ตัวที่ 4 ตัวที่ 6 เนี่ย มันเหมือนกับเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันอะเราจะทำงานกับมันแค่ตัวที่ 1 ตัวที่ 3 ตัวที่ 5 อย่างเงี้ย เวลาเราเลื่อนเนี่ยไอตัวที่ 6 เนี่ย อย่างตัวที่ 5 เราจะเลื่อนตัวที่ 5 เนี่ย ไอตัวที่ 6 มันก็จะเลื่อนตามอยู่แล้วใช่ไหมเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันตัวที่ 6 เราจะเลื่อน layer 5เนี่ย ให้เพื่อนๆกดที่ตัว layer 5 แล้วกดตัว P ที่คีย์บอร์ดเปิด position ขึ้นมาแล้วเลื่อนขึ้นไป เราจะเลื่อนให้มันไปต่อกันนั่นเองนะ เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไปให้มัน ไปต่อกันนี่ครับ เราจะเลื่อนให้มันมาชนกันตรงนี้นะ ชนกันแล้วเนี่ย แล้วเราก็ลองกดที่ตัว Shape Layer 5 นะครับ เราก็กด Ctrl ค้างนะครับ แล้วก็กดที่ Layer 3 แล้วก็กด Ctrl ค้างอยู่นะ กดที่ Layer 1 ให้มันเป็น 3 แถบอย่างนี้คู่กันนะ แล้วเราก็กดตัว P ที่คีย์บอร์ดเนี่ยแหละ เปิด Position ขึ้นมา 3 ตัวนี้นะ แล้วเราลองเลื่อนดูนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นทรงประมาณนี้ ฟึบอย่างนี้ปึ๊บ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  ตรงนี้ก็เต็มจอพอดี ก็ให้มันอยู่กึ่งกลางตรงนี้ แล้วเราก็ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราจะใส่เงาให้มันเงาสวยๆให้มัน วิธีการใส่เงาเนี่ยเราก็ใส่เงาที่ตัว layer 1 layer 3 layer 5 นะ ก็ให้เพื่อนๆมาที่ Effect ครับตรงนี้นะ แล้วเราก็พิมพ์ไปว่า drop shadow D R O P S H drop shadow แล้วเราก็ลากมาใส่ในตัว shape layer 1 ก่อนก็ได้นะ แล้วเราก็ลองปรับเงาดูว่าเราชอบแบบไหน ผมจะปรับให้ distance เหลือ 0 แล้วก็ปรับ softness เพื่อนๆลองสังเกตเงาดูนะ ถ้าเกิดเงามันอ่อนไปเราก็ปรับ opacity ให้มันเข้มนิดนึง หรือใครจะมาใส่ที่ layer 2แล้วลองปรับดูก็ได้นะ มันจะได้เห็นชัด แต่ผมเคยปรับบ่อยแล้ว ผมก็ชอบประมาณนี้ แล้วผมก็ปรับเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เพื่อนกดที่แถบ Drop Shadow ตรงนี้นะ กดที่แถบนี้ Drop Shadow กด Ctrl C แล้วก็มากดที่ Shape Layer 3 ที่เราจะใส่นะ แล้วก็กด Ctrl ค้าง แล้วก็กดที่ Shape Layer 5 ให้ขึ้น 2 แถบนี้ แล้วก็กด Ctrl V ปุ๊บ มันก็จะเป็นการวางไอตัวเงาของเราที่เราใส่มานั่นแหละเห็นไหมมันมีเงาแล้ว แล้วก็จริงๆเนี่ยเราจะทำ keyframe กับมันไปเลยก็ได้นะ ตรงนี้เราจะทำ keyframe ไปเลยก็ได้อะเราก็ทำ keyframe ใส่ตัวนี้เลยก็ได้ ตอนแรกผมกะจะทำใส่ null object แต่คือ layer มันไม่ได้เยอะมาก ผมก็เลยให้เพื่อนๆทำ keyframe ใส่ตัว layer มันไปเลยก็ได้นะ ก็คืออย่างที่ผมบอกอะว่าเราจะทำงานกับมันแค่ layer ที่1 layer ที่3 layer ที่5ใช่ไหมก็ให้เพื่อนๆกดตัว P ก็คือเราจะเปิดแค่ position มันขึ้นมากดตัว P แล้วใช่ไหมก็ให้เพื่อนๆกดที่ตรงไอนาฬิกาจับเวลาของมันเนี่ยของตัว position นะ เราเลือกแถบ 3 แถบเนี่ยพอเรากดทีเดียวเนี่ยมันก็จะทำการเลือกให้เราทั้งหมดแล้วนะ 3 ตัว แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อน shape ของเราเนี่ยขึ้นไปบนสุด เลื่อน shape ไป ถ้าเกิดมันเลื่อนยากเนี่ยหรือมันเลื่อนช้าเนี่ยให้เพื่อนๆกด shift ที่คีย์บอร์ดนะกด shift ค้างแล้วเราเลื่อนไปด้วย มันจะได้เลื่อนเร็วขึ้นอย่างนี้ เอาขึ้นไปให้มันไม่เห็นอะไรเลยนะ แล้วเราก็เลื่อนมาเลื่อนเส้น playhead มาในระยะเวลาที่เราต้องการให้ transition เนี้ย มันจบอ่ะ ผมจะลองที่สัก 15 เฟรมก่อนแล้วกันอ่ะผมจะลองที่ 15 เฟรมตรงนี้นะ15 เฟรม แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการกด shift ค้างแล้วก็เลื่อนแกน Y ลง เลื่อนแกน Y ของ shape เราลงนั่นแหละ เห็นไหม เลื่อนออกไปให้สุดเลย เนี่ยครับ มันอย่างเงี้ยยังไม่สุดนะ อย่างเงี้ยยังไม่สุด แล้วก็เลื่อนลงไปให้สุด เลื่อนไปอีก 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 ประมาณนี้สุดแล้ว แล้วเราก็ลอง play ดู เอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ด้านหลังก่อนนะ แล้วเรากด N หลังงานของเราสักนิดนึงอ่ะ กด N ที่คีย์บอร์ดแล้วเราลอง play ดู เพื่อให้มัน play วน loop อยู่แค่นี้นะ ครั้งแรกมันจะกระตุกนิดนึง นี่ครับ ระยะเวลากำลังดีนะ ผมว่า 15 เฟรม เป็นไง เป็นไง ไอ้ตรงเนี้ยแหว่งนิดนึงเนี่ย ระหว่างเฟรมเนี่ย ตรงเนี้ยไม่มีปัญหา ถ้าเกิดของใครเนี่ย มันแหว่งตรงนี้หน่อยนึงเนี่ย หรือใครอยากจะสร้าง shape ตรงนี้ให้หนาขึ้นก็ได้นะ ก็คือเราจะไปปรับให้ตัวไอตัว layer ที่มันเป็น layer ที่เอาไว้ match กันเนี่ย เราจะปรับให้มันหนาขึ้นก็ได้ หรือไอแหว่งหน่อยนึงแค่นี้ไม่มีผล มันมองไม่เห็น เพราะว่าระยะเวลา transition ตรงนี้มันจะเร็วมาก เราจะไม่ต้องไปซีเรียสถึงขนาดให้ภาพมันเต็มจอซะทีเดียวอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไม่มีผล ถ้าเกิดแหว่งนิดนิดหน่อยหน่อยอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะ เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียส เพราะว่าเวลาใช้งานจริงอะตรงเนี้ยระยะเวลาของ transition ทั้งหมดเนี่ยมันแค่ 10 เฟรม 15 เฟรมเนี่ยมันแวบเดียวจริงๆ มันยังไม่ถึง 1 วิเลยเนี่ย มันไม่มีผลขนาดนั้นนะไอตัว transition พวกนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นไว้แบบให้มีอะไรมาบังตาเราให้มีอะไรมาคั่นสักเล็กน้อยแค่นั้นเองนะ ตัว transition ตรงเนี้ยถ้าเกิดแหว่งนิดนิดหน่อยๆเนี่ยไม่มีผล พอตอนนี้เราได้ทั้งหมดแล้วใช่ไหมตอนนี้ก็คือเกือบจะเสร็จแล้วแต่ผมมีแนะนำอีกนิดนึงก็คือให้เพื่อนๆลากคุม keyframe ทั้งหมดที่เราทำมา 6 ตัวนะ ให้เพื่อนๆกด F9 ที่คีย์บอร์ดนะ มันจะทำให้ไอตัว keyframe เนี่ยหรือไอตัว เวลามันเคลื่อนไหวเนี่ยมัน smooth ขึ้นนะลองเล่นดูนะครับฟึบ เดี๋ยวรอ ฟึบนี่ แล้วเราก็เอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่ keyframe สุดท้ายเลยนะ keyframe สุดท้ายแล้วเรากด N ที่คีย์บอร์ด แล้วก็ให้เพื่อนๆคลิกขวาตรงเนี้ยตรง work area เนี่ยตรงคลิกขวาตรงเนี้ยแล้วก็เลือกคำว่า trim comp to work area นะ มันก็จะตัดให้งานของเราเหลือเท่าระยะเวลางานของเราจริงๆอ่ะอย่าง transition เรา 15 เฟรมเนี่ยมันก็จะตัดให้งานของเราแค่นี้แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปวางในงานวิดีโอจริงๆให้ดูนะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาสอน Export หรือสอน Render ออกไปใช้งานจริงๆนะ แต่ผมจะมาวางกับภาพวิดีโอในโปรแกรม After Effects ก่อนแล้วกันนะ ก็คือให้เพื่อนๆลากไอตัว transition ของเราอะมาวางแต่จริงๆเนี่ยเวลาใช้งานเนี่ยเพื่อนๆคงไม่ได้ใช้งานในโปรแกรม After Effects ใช่ไหมเราก็อาจจะไปใช้งานในโปรแกรม Premiere แต่คืออันเนี้ยผมจะมาวางให้ดูเฉยๆว่าภาพมันจะออกมาเป็นประมาณไหน ลองดูนะครับเดี๋ยวผมวางอีกตัวหนึ่งเลยดีกว่า ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า transition นี้มันจะเป็นประมาณไหน นี่ ลองดูอีกทีนึงครับ หรือถ้าเกิดใครคิดว่ามันเร็วไปมันช้าไปเนี่ย เพื่อนๆไปปรับตรง keyframe เอานะ ของผมเนี่ยมัน 15 เฟรม ผมว่ามันก็กำลังดีอ่ะ เพื่อนๆก็แค่ไปใส่ sound effect ให้มันแบบฟึบหรือแบบเป็น sound effect อะไรก็ช่างนะ ก็ลองไปใส่ดูอย่างเงี้ยฟึบ แล้วก็ฟึบ เห็นไหม แค่นี้เอง transition แล้วก็สมมุติถ้าเกิดเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเรา trim comp to work area เรียบร้อยแล้วใช่ไหมให้เพื่อนๆครับทำการกด Ctrl M ที่คีย์บอร์ดนะ กด Ctrl M มันก็จะมาหน้าที่เอาไว้ render นะ เราจะ export ออกไปให้มันเป็นไฟล์ MOV แบบที่มันจะไม่มีพื้นหลังอย่างนี้เลยนะ มันจะไม่มีพื้นหลังอย่างนี้เลย แล้วเวลาไปใช้งานในโปรแกรมตัดต่อเนี่ย เพื่อนๆก็แค่ลากวางอย่างเดียวเลยเนี่ย มันก็ใช้งานได้เลยนะ ก็คือให้เพื่อนๆมาที่ output module ตรงนี้นะ กดคำว่า lossless ตรงนี้นะ จิ้มขึ้นมา แล้วก็ format เนี่ยเปลี่ยนเป็น quick time นะ แล้วก็ format option เนี่ยเปลี่ยนเป็น animation นะ กดโอเค แล้วก็ channel RGB เนี่ยเปลี่ยนเป็น RGB บวก alpha นะ ตรงนี้สำคัญนะ แล้วก็ audio output เนี่ยเปลี่ยนเป็น off กดโอเค หรือถ้าเกิดใครใส่ sound effect ไปในตัวนี้เลยเนี่ย เพื่อนๆก็กด on ไว้ก็ได้นะ แต่อันเนี้ยผมไม่ได้ใส่ sound effect ผมก็ off ไว้ แล้วก็กดโอเค แล้วก็ output to เนี่ยเพื่อนๆก็จิ้มขึ้นมาแล้วก็เลือกที่เก็บนะ พอเลือกที่เก็บเสร็จเนี่ยให้เพื่อนๆกดคำว่า render ตรงนี้นะ กดคำว่า render แล้วเพื่อนๆก็ไปเอาไฟล์นั้นนะที่ render ออกมาเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปใส่ในโปรแกรมตัดต่อได้เลยนะ อันนี้ก็คือสามารถใช้งานได้เลยนะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับโปรแกรม After Effects นะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเนี่ยในโปรแกรม Premiere Pro เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนทำนะ ให้รูปร่างให้มันได้ใกล้เคียงแบบนี้เลยอ่ะผมว่าใน Premiere Pro เนี่ยก็น่าจะทำได้นะ รูปทรงอะไรอย่างนี้เลยนะ ใน Premiere Pro เนี่ยน่าจะทำได้เหมือนกัน ก็ถ้าเกิดใครไม่ถนัด After Effects หรือใครไม่มีโปรแกรม After Effects เนี่ยก็เดี๋ยวไว้รออนาคตนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนทำนะในโปรแกรม Premiere Pro น่าจะมาสอนแน่นอนนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ใครมีคำถามสงสัยตรงไหน หรือติดขัดอะไรยังไงอยากให้ผมทำคลิปอะไรสอนนะครับ คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ